โอ้ น้ำใสจริงๆให้น้องดู ใสคักดีๆครับ แหนเห็นทอดตัวปลาเนาะน้ำใสคักก็ดีว่ะ นี่ปากการังเลยน้อง ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับ คลิปนี้พามาดู รถเกี่ยวข้าวครับพี่น้องได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเกี่ยวแต่ก่อนเพื่อนเลย ข้าวนาปังครับข้าวนาปัง คูโบต้า เจ็ดศูนย์ ขับโดยสัญจะ โอ้บึงน้ำพี่น้อง ดูน้ำครับ น้ำเยอะมากเลย โอ้มาจะเสร็จแล้วตอนนี้ ดูน้ำพี่น้องดูเป็นคลื่นเป็นคลื่นเลย เกี่ยวก่อนเพื่อนเลยครับแถวนี้ เอาไปตากครับเพราะว่ายังไม่มีโรงสี ไหนรับซื้อครับแถวบ้านผม เป็นข้าวนาปังนะครับนี่ น้ำท่วมนะครับแถวนี้พี่น้อง สูงประมาณสองเมตรนะครับน้ำ ปีนี้แถวบ้านผมใส่ข้าวนาปังเยอะเพราะว่า ใส่จะได้เกี่ยวหนีน้ำครับเพราะว่าสิ้นเดือนนี้ เกี่ยวเยอะครับพี่น้อง เพราะว่า ใส่นาปี มันไม่ทันน้ำครับน้ำท่วมครับ กำลังตั้งท้องเลยครับพี่น้อง กำลังมาน้ำมาท่วมครับ โน่นยังไม่ยังไม่แก่ เกี่ยวไม่ได้ครับ น้ำมันเยอะครับพี่น้อง ไม่เหมือนหน้าแล้งนะครับใส่ข้าวนาปังเลย หน้าแล้งน้ำมันไม่เยอะครับ กากน้ำไว้วานนาปังอีกรถนี่นะ
ฮะ
กากน้ำไว้วานนาปังอีกรถ <laughs> บัวยามนั่นพูนะ
เฮ้ย เดือนกันยาตุลานี่น้ำแห้งเนี่ย
บัวยามนั่นนั่นแบบได้วานนาปังไปก่อนหมูรถ
แม่นอยู่ขนาดแรกอ่ะอธิบายต่อมาได้เพราะว่ากันยา
เออ
แม่น
ตุลาน้ำแห้ง
แต่ว่าบ่ได้ แต่สิเอาน้ำออกหมูยบัญญา
ยามนั่นพูดแล้วยามนั่นเขากากน้ำไว้ด้วยแล้ว
เออ
ให้ได้ให้เนี่ย
ยามเขาจะกินเออ
เปลืองน้ำนะจะน้ำสากับพอ
แต่ว่าเพราะว่าสิเฮ็ดให้นี่กับให้นี่แล้วก็ให้นั่น
เนี่ย เออ
สามให้นี่น้ำตาสิพ่อบ่
น้ำมูซึมมาเนี่ยก็น้ำสานี่ก็พอ
แต่ว่าปีกายนี่น้ำมันบ่แห้งจะเจอได้สองสาม
เนี่ย
แม่นพี่กายน้ำนาปังมาแห้งหรอก
ให้นี่ต้องห่วงว่ามันสิแห้งเนี่ย ห่วงแต่ให้นั่นก็สองให้นั่นก็พอ
ว่าสิเฮ็ดแต่ให้นี่หนึ่งสองสาม
เนี่ยเฮ็ดรู้ได้เงิน
แต่ว่าเบิ่งก่อน
เพราะว่าคิดว่าน้ำให้นี่จังไรก็บ่แห้งแล้ว
ให้นี่มันมันบ่แห้ง
ปกติสูขึ้นกันให้นั่นว่าให้นั่นอาศัยว่าน้ำมูไหลมาจากน้อยก็บอกว่าก็ดูดูมากๆเลย โอ้ย โอ้มันให้เดียวไม่เอาเนี่ยให้น้อยก็ ไม่ไล่นาฟังไม่ได้ละ
จักไรนี่ยาบ้านของให้
โอ้ย
มันก็ยากดอก ว่า อยู่พื้นที่เราไม่ได้สาวคนเดียว
ประมาณสี่ไร่ก็
ประมาณประมาณ
ประมาณนี้ แน่ใจ
บ่เกินสี่ไร่ดอก
เออประมาณนี้ละ เพราะว่าหนาหัว
บ่เกินสี่ไร่ดอก
ให้นั่นก็สิประมาณไรนึงบอกให้นั่นมันยาว
ไปไปไป
ไล่ไปไปให้นั่นนะ
นี่มันไม่ค่อยเป๊ะหรอกแต่ว่าข้าวข้าว
คุณมันมาสอนมาอยู่ว่าบ่ไหวเลยว่า
โอ้
มันมา
เป็นเรื่องแบบนี้ตกใจไหมเนี่ย
เหมือนแล้วคุณอยู่ทางอยู่ทางหลังว่า
ดูก็นะ
หัวหน้าแดงนี่ก็ทั้งเอา พวกเขาครับ
แยกของอะไรบ้าง ว่าเขาว่า
พูดมันออกไปทางวัดโคราช
เรียนมากัน
ใส่วานน้ำความหลายแว่นเบาดอนพุ่น
น้ำอุดรน้ำของ มันเหลืองอยู่หรอ
ได้อยู่แต่ว่าเฮีย
ข้าวนาปังพี่น้องข้าวนาปัง เอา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  โอ้ น้ำพี่น้องน้ำกับท่วมแหกพี่น้อง เดี๋ยวข้าวนี้น้ำกัน
อะไรแต่คนมาจากคนงานมันแบบเก็บเขา เป็นมันต้องให้นั่นต้องขนาดมีอยู่แต่ว่าทางกลางมันกลาง
มันมันสิมีแต่เลาะส่วนนี้ถ้าก็สิพาเบิ่ง
เออใช่ไหม กับเพิ่มมดกัดส่วนแต่ว่านกกินหลายแล้ว
คุยบ่คุยก็คุยตัวเอาแต่น้ำส่วนมัน
เอาเปลี่ยนจากสองรอบ
เขาต้องมองเขา มองมันห่าง
เอาไปตากพี่น้อง ไม่มีโรงสีในเปิด เกี่ยวข้าวนาปังพี่น้อง เกี่ยวข้าวหนีน้ำก่อนครับน้ำจะท่วมครับ ได้เกี่ยวครับชาวบ้านผมเจ้าแรกครับที่เกี่ยวพี่น้องก็วาน วานเร็วครับอันนี้เป็นข้าวนาปังครับผม
เข้ามันเข้ามันกลายพันธุ์แล้ว
ผมพ่อปลาสิ ผมมีปลาสิ
ว่าโอ้น้ำเลิกเนาะบ่เห็นแล้ว ไปเห็นที่ครับที่เดียว
เอาสิ
นะ
เอาสิ
เวลาก็
ไหนที่เขาเราเขาพูดกับใคร เขาเขาเขาแล้ว
ต้นไม้ก็สิพอกระเทินมาเบิ่งนี่
ปลูกต้นไม้พี่น้อง ยางนายางนา บ่ได้สารเขาบ่ได้สาร พี่น้องน้ำใสจริงๆครับดู คือ ปลาตะเพียนชอบได้อย่างนี้เนี่ยพี่น้อง ปลาตะเพียนมาปล่อยเสร็จมันดับ พี่น้องมดนี่ น้ำใสมาก ไหนสาหร่ายด้านล่างดู เห็นตัวปลาพี่น้อง ตรงนี้ตรงที่ พี ซี ร้อยยี่สิบนั่นแหละพี่น้องเจ้าคนปู่เรามาขุดครับตรงที่เรามาถ่ายแหละ นี่